หาลักเข้าโซนเขาอีกแล้ว โอ้โซนงาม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 สวนกล้วยเนาะงาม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 เลาะกินตามสวนกล้วย ไปหาเก็บหมากกระถิน
หลงมากเลยนะ ที่หนูขอ
อุ้ยเจอเฮ้ยงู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 นี่ไงงูงู
ไหน
โกหก
ขี้โต <laughs> ขี้โตขี้โตเด็กน้อย
โอ้ย
ขี้โตเด็กน้อยขี้โตเด็กน้อย
โอ้ผมมากระทินหลายเลย
หอดป้ามากระถินจะได้บาทนี่จะเอาได้บ่อยู่สูงมานะพูดพูดห้อยต้นแทนอยู่มากระถิน
ฮะ
พูดกับมากระถิน <laughs> ไม่ได้พูดกับไม้
ใช่เหรอ
คันอยู่บ้านเฮานี้บงกล้วยหลายแท้นี่มีมันมีมีอยู่
โอ้ยผมมีบ่งกล้วยเนาะ
อยู่นี่อยู่ไทยเนาะมีมีบงกล้วยอยู่ในลาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะมาดิ
มาไปทางนี้
พี่พี่เข้ามาได้พี่
เก็บหอยข้างในข้างในนี่เข้ามา
เข้าไปในโอ้โคตรสวยงามเลยป่ากล้วยนี่งาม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 อืมอาใหญ่อาใหญ่
เบิดนี่ดู
ไหนอ่ะ
ฟัน
นี่ไงอยู่นู่นน่ะ
ไหน
อยู่นู่นน่ะ
ฟัน
โน่น
ปัน ฮ่า
โอ้ข้างข้างของเขาหนุ่มเลยเนี่ย อ่ะงั้นหนูไปเอง
อ่ะโน้ต
โอเคกับลูกพร้อมกันนะ
อืม
เดี๋ยวฟัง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 เสียงอะไรนะ
Oh no! ขี้แตก ขี้แตก
โอ้นี่ห้อยพี่ไงห้อยเพื่อนนี่ห้อยเพื่อนนี่ห้อยเพื่อนนี่
ฮะ
โอ้ห้อย หมาป่าได้นี่อ่ะ ห้อยหมาป่า
คนหาป้า
โอ้เบิ่งห้อยหมาป่ากระโดดข้ามนะพี่ พี่ พี่ มันกระโดดโอ้โหโหมันกระโดดข้ามคลอง
ไหนอะไร
มาเร็ว
โอ้
ๆมันมีถุง
เบิ่ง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  เบิ่งผลลัพธ์ที่เฮาป่านะเบิ่ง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  นี่ กินชุบอิ่มต้มแน่นี่นี่ เอ๊ะ ไปล่ะ
อะไร
แม่เลขนะ แม่เลขนะ
อยู่นี่ อยู่นี่
สวยงามสวยงาม
ได้แล้ว เออมาพี่ ไม่อย่าเพิ่งไปงูนะ งูทางพี่ เออ
แก้วกระดาว
ไปเรื่อยๆโชว์นี่กว้างไงโชว์นี่
ไม่มาแล้วครั้งนี้
งามงาม
เฮ้ยหน้าไม้ก็ไม้มาไม้แทน
มหาลัก
ไม้
เฮาโชนเขา
อะไรคืองาม อะไรคืองาม
เดี๋ยวเขาก็หายแล้ว
ไม้
ฮะ
ดอกไม้
อะไรคืองาม
ไม้ โอ้ ตรงนี้ เฮ้ย
มาพี่มาพี่
นี่เราโรงเรียนไม้
ไปดูสิไหน
นู่นน่ะ
ไหนไหนโรงเรียนไม้ ไหน
นู่นน่ะนู่น
มันใช่เหรือ
มันใช่นะ
มันไม่ใช่
นี่ขาหน้าไม้ก็ไม่นะคะ
มันบ่แม่น มันบ่แม่น
แม่
มาแล้ว
แม่ นี่ขา
โอ้หักหมดชมหักหมดชม หักหมดชม
หมดแดง
โอ้สองห้างสามห้างนะนะฮะตัวนูตัวลานอยู่
แม่งไข่บ่
นะฮะ
แย่มึงรู้ไข่บ่จ๊ะ
ไข่ดอกยามนี่นะ
ไข่บ่
นี่ไง
นะฮะหนึ่ง หนึ่งห้างนี้ ห้างนี้สอง
โอ้ย
ห้างนี้นี่
แล้วก็รุ่นใส่เสียบนั่น
สาม
อะไรคืองาม อุ้ยเงยเลยแหละ
เขา เดี๋ยว
ไข่ผมบัดอู้ไข่เนาะ
ใครเขาเป็น
ไข่ขาวแหละ
เขา เอาไว้ไหน
ไม่เอาหอยเบา เอาหอยเบานั่นแหละไปเล่น มึงอย่าเอาหอยเป็นตัวกูเกลียด นั่นไอ้ตัวนั่น
ลงน้ำไป
ได้แล้วนั่น
ลงน้ำไปแล้ว ไม่ได้เหรอวะ ลงน้ำไปเฉย
เฮ็ดปวกมาเนี่ย
เจอเห็นอ่ะ
ถ่ายไปบะลำมาลง
งามน้อง อ้าย
ยังมีสวนกล้วยยังที่ตอนนั่นไง อืม